สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ไอซ์สวยมากเลยนะคะ
คือบอกตัวเองว่าสวยนะคะ เพราะวันนี้เนี่ยไอซ์มาแต่งหน้าที่รับ inspiration มาจากนางเอกแถวหน้าของประเทศไทย พี่อั้มพัชราภานั่นเองนะคะ เป็นไงสวยไหม คือเรื่องของเรื่องนี้ค่ะก็คือไว้ได้ดู เอ็ม วี แร้งของคุณดังพันกร
เฮ้ย เอ็ม วี บ้าอะไรสิบเอ็ดนาที นี่มันไม่ใช่ เอ็ม วี แล้ว นี่มันหนังสั้นชัดๆเลยนะคะ คือมีเรื่องราวที่แบบเข้มข้นมากๆ อุ้ยตุ้มหูหลุด ใส่ตุ้มหูก่อน คือในเรื่องนี้นะคะก็เหมือนประมาณว่าอ้ำเนี่ยเขาเป็นแฟนกับคุณเอ่อคุณกันใช่ป่ะคะ แล้วก็มีน้องตองเนี่ยมาแย่งแฟนเขาไป
ซึ่งไอ้เนี่ยก็นั่งดูอยู่กับน้องลิลลี่ น้องลิลลี่นาวิยานะคะ เราก็ได้เกิดความคิดว่า เฮ้ย เรามาแต่งหน้าเป็นอ้ำกับเป็นตองดีกว่านะคะ ซึ่งก็ได้ความว่าไอซ์นะคะ แต่งเป็นทีมอ้ำ เป็นทีมเมียหลวงอะค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยใน เอ็ม วี เนี่ยเขามีหลายลุคมากนะคะ แต่ว่าลุคนี้ที่แต่งนะคะเป็นลุคที่เขาถ่ายอัพลงใน Instagram มีความเกาะอก มีความตุ้มหูเพชร นี่คือพยายามเลียนแบบทุกสิ่งอย่าง
ถ้าเกิดว่าไม่ดียังไงเนี่ยก็อย่าว่าแล้วกันนะคะ ก็แบบพยายามที่สุดแล้วได้แบบประมาณนี้จริงๆ แต่ก็รู้สึกว่าตัวเองสวยมาก คือแต่งหน้าตามพี่อ้ำไงก็แบบ inner พี่อ้ำก็มาเต็มนึกออกมา ก็ยังไงก็เดี๋ยวทุกคนก็สามารถติดตามได้นะคะว่าลุคที่น้องลิลลี่แต่งเป็นตองภัครมัยเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ แต่ก็คือแบบแย่งแฟนชาวบ้านนะคะ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงจริงๆนะคะ
แต่ลิลลี่เขาไม่ทำอะไรผิดนะคะ คือแค่แต่งแค่อินเฉยๆไม่มีอะไร
ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ว่าลุคสวยๆใสๆแบบอั้มพัชราภาลุคนี้เนี่ยแต่งอะไรและใช้อะไรกันบ้าง ไปดูกันได้เลยค่ะ เริ่มจากการลงผิวกันเลยนะคะ ใช้เป็นอันนี้เลยค่ะ เป็น cushion LAVOME นะคะนำเข้าจากประเทศเกาหลีเลย แล้วก็โดดเด่นมากๆนะคะ เพราะว่าตลับสวยมาก เห็นไหมคะ ตลับมีความเลอค่าดาวล้านดวงนะคะ เหมาะกับลุคอ้ำมากๆจริงๆนะคะ ก็อันนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันมี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกด้วย ใช้ไปปุ๊บเนี่ยก็แบบสามารถกันแดดได้เลยนะคะ อันนี้ไอใช้เป็นเบอร์ ยี่สิบสาม นะคะ
และเจ้า cushion นี้นะคะเขาก็บอกว่ามันติดทนทั้งวันเลยกันน้ำกันเหงื่อได้อย่างดีมากๆนะคะ แล้วความเก่งของเขาเนี่ยคือว่าเขาเนี่ยนะคะ มีปริมาณเยอะกว่า cushion อื่นๆ คือเขามีปริมาณถึงประมาณแบบยี่สิบเอ็ด กรัมเลยนะคะ คือแบบเยอะกว่าท้องตลาดปกติเนี่ยแบบแทบจะสองเท่าเลยก็ว่าได้นะคะ ก็จะเห็นได้เลยว่ามันไม่ได้ดูแบบหนาหนักอะไรนะคะ มันจะดูแบบเบาๆกลิ่นของเขานะคะ ถ้าเกิดว่าใครเป็นคนที่แพ้น้ำหอมเนี่ยอุ่นใจได้เลย เพราะว่าเขาไม่มีกลิ่นที่แบบว่ารุนแรงนะคะ แบบเขาไม่มีกลิ่นเลยแหละ แล้วเขาก็บอกว่ามันเหมาะสำหรับผิวแพ้ง่ายด้วยนะคะ เน้นย้ำไปที่ใต้ตาสักนิดนึงนะคะ
วาวเหมือนกระจกมากๆเลยนะคะ คือใครที่ชอบหน้าฉ่ำวาวเนี่ยคือแบบ มันใช่มาก
แต่สำหรับวันนี้เราจะไม่วาวขนาดนี้นะคะ เราจะขอแบบว่าใช้แป้งซับสักนิดนึงให้
Smoothing Priming Powder นะคะของ MAKE UP STORE
ก็ใช้แปรงหัวตัดแบบนี้นะคะ จุ่มๆๆลงไป แล้วก็วนๆๆโทษนะคะ
ก็จะสังเกตได้นะคะว่าหน้าเนี่ยมันมีความนวลๆขึ้น แต่ว่ายังมีความแบบเงาๆที่ผิวอยู่อย่างเงี้ยเห็นปะความเงาไม่ได้หายไปไหน เขียนคิ้วกันบ้างนะคะ คิ้วของอ้ำในลุคนี้เขาจะมีความตรงนะ เป็นคิ้วตรงๆ แต่ว่าจะสีไม่ค่อยเข้มมากนะคะ ไอใช้นี้นะคะ archery ของ Soap and Glory นะคะ เป็นการวาดโครงคิ้วขึ้นมาก่อนเลย ลอยก็จะใช้ที่เขียนคิ้วที่เป็นฝุ่นๆผงๆเนี่ยนะคะ สีอ่อนๆ ระบายทับลงไปอีกทีหนึ่งเพื่อทำให้มันฟุ้งๆ แล้วก็ดูเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนะคะ โอเค แล้วก็ใช้มาสคาร่านะคะ ปัดคิ้วด้วยนะคะ สีมันจะได้ดูอ่อนลง เพราะในลุคเนี่ย อ้ำเขาคิ้วค่อนข้างสีอ่อนเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมา shading แล้วก็ light ดั้งนะคะ ให้หน้าเนี่ยเรียวเหมือนพี่อ้ำ
คือจริงๆแล้วอะไออาจจะต้องไปฉีดโบท็อกซ์นะถึงจะได้หน้าเรียวเหมือนพี่อ้ำเพราะว่าจริงๆหน้าพี่อ้ำก็หารสองได้เลยของหน้าไอนะคะ
ไล่จมูก โห จมูกนี่ยากเลย
จมูกพี่อ้ำคือสวยงามระดับแบบ ระดับมากอะคือนี้จมูกแบบไม่งามไงก็ต้องพยายาม
เอาเป็นว่าจะต้องทำให้แท่งเนี่ยดูยาวที่สุดเท่าที่จะยาวได้นะคะ
ก็ไล่มาเลยตั้งแต่คิ้วอะ สร้างความจมูกมาตั้งแต่ตรงคิ้วนี่เลย จมูกพี่อ้ำไหมคะพอได้ไหม
มาต่อกันที่ตานะคะ ตาเนี่ยจะเป็นลุคแบบว่า
หวานหวานแบ๊วๆโตๆดำๆฟูๆน้ำตาลน้ำตาลอะไรอย่างงี้นะคะก็โอเคมาเริ่มกันเลย
ไอจะเริ่มจากการใช้ eye primer ก่อนนะคะ ทุกอย่างเนี่ยจะได้สีติดนะคะ วันนี้ใช้เป็น palette เลยนะคะ I Heart Pro สิบสอง ของ โฟร์ ยู ทู
ถูกและดีมีคุณภาพนะคะใช้เป็นสีนี้ตรงเปลือกตาของเรานะคะ
ไอตรงส่วนที่ลืมตาขึ้นมาแล้วมันจะหายไปเลยอะค่ะ แตะไปตรงนั้นนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะใช้สีข้างๆกันในการทำให้มันฟุ้งออกไป ตรงหางตาเขาจะมีความโฉบเฉี่ยวด้วยนะคะ ถูวนๆนะคะ แบบหมุนๆไปเรื่อยให้มันดูแบบเนียนมากที่สุดเลย แล้วก็ใช้สีเดียวกันนี้นะคะ ลงมาทั่วทั้งตาล่างเลยด้วย เออ ตรงนี้นะคะ ลงมาทั้งขอบตาล่าง คือถ้าเกิดยังไม่ได้กรีดอายไลเนอร์จะแลดูเหมือนแบบ เออ เหมือนแบบป่วยนิดนึงนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวกรีดอายไลเนอร์ติดขนตาปลอม เชื่อไอมันจะปังมาก แล้วก็ใช้สีที่เข้มขึ้นมาอีกนะคะ เป็นสีแบบน้ำตาลน้ำตาลเกือบๆจะดำนะคะ ให้มันเข้มขึ้นอีกหนึ่งระดับนะคะ กรีดอายไลเนอร์ก่อนนะคะ LAVOME Easy Killing Eyeliner กรีดไปเลยค่ะ ให้คมกริบนะคะ โดยที่จะมีหางวิ่งออกมาแค่นิดเดียวเท่านั้นนะคะ แล้วเราก็จะมาเขียนขอบตาล่างกันบ้างนะคะ เขียนแค่เส้นบางๆพอนะคะ ที่เหลือเราจะมาใช้อายแชโดว์ในการ light ให้มันเป็นมิติขึ้นนะคะ ใช้สีดำเลยนะคะ แล้วก็ light สีทองทองด้านหน้านะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาติดขนตานะคะ เป็นขนตายี่ห้อ KISS นั่นเองค่ะ มันฟูฟ่องมากๆนะคะ แล้วก็แบบเหมือนมีหลายๆชั้นด้วย ใช้เป็นรุ่น Daisy ค่ะ ปัดขนตาล่างนะคะ ปัดด้วย LAVOME มัสคาร่า เสร็จในส่วนของตานะคะ ตาเนี่ยก็แบบเฮ้ยอยู่ๆก็แน่นเฉยเลยนะคะ ก็ไม่ได้ตั้งใจ ต่อมากันที่การปัดแก้มนะคะ แก้มของอ้ำลุคนี้เนี่ย
อมส้มๆอ่ะคือไม่มีความชมพูเลยนะคะ เป็นสีส้มก็จะมาปัดสีส้มกัน
ใช้เป็นนี้นะคะ Urban Decay Afterglow สี Indecent นะคะ เป็นสีส้มๆ นมๆ แบบนี้นะคะ
เฮ้ยใช่เลยเป๊ะเป๊ะสีนี้เป๊ะเลยนะคะ จะปัดแบบว่ามาถึงตรงนี้นะคะ ปัดอย่างนี้เออ สวย สวยมาก ชมตัวเอง เราแต่งหน้าเหมือนอ้ำเราก็ต้องสวยเหมือนอ้ำนะคะ คือแบบเอาจริงๆถ้าเกิดพูดถึงเนื้อหาของ เอ็ม วี เนี่ยนะ คือแบบ คือตอนนี้เรื่องแบบ คือทำไมไม่เข้าใจ สวยก็สวย ไม่มีปัญญาหาแฟนเองเหรอคะ <laughs> inner แรงไปไหน
เฮ้ยปากเนี่ยเป็นสีที่สวยมากไอเนี่ยก็ไปค้นพบมาจากกลุ่มลิปสติกของไอนะคะ ว่าสีนี้มันเหมือนมาก เป็นของ MILLE นะคะ Perfect Rosy Lipstick นะคะ ชื่อสีคือ เอ็ม แอล ศูนย์ศูนย์หก นะคะ และอีกนิดนึงนะคะ ความสไตล์พี่อ้ำเนี่ยจะต้องมีการไล่สีนิดนึง สีแดงๆเนี่ยใส่เข้าไปข้างในตรงกลาง
นิดนึงหมีขวาเหมือนไหมคะ เหมือนไหม ได้อยู่
เสร็จเรียบร้อยนะคะกับลุคของอั้มพัชราภาลุคไอซ์อั้มลุคนี้นะคะ ก็ไงก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะชอบกัน
แล้วก็พอรับได้กับผลลัพธ์ที่ออกมาลุคนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยสนใจจะรู้ว่าตองภัครมัยที่แย่งแฟนคนอื่นในเรื่องเนี่ยนะคะ แต่งหน้ายังไงก็สามารถไปดูกันได้ที่ช่องของน้องลิลลี่นวิยานะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบลุคนี้กันนะคะ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้า บ๊ายบายค่ะ ต้องโหลุคอีกแล้วคืออะไร